ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนทเลยนะคะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากนะสาวที่รักสุขภาพต้องฟังไว้เลยอันนี้คือแบบว่าประโยชน์จริงๆเป็นแบบว่าของจากธรรมชาติจริงๆและภูมิใจเสนอมากเพราะว่าเราเป็นสาวรักสุขภาพเนาะแล้วต้องแบบว่าสุขภาพดีจากภายในเนาะ แต่ก่อนอื่น พูดเรื่องความงามอันนี้ได้มาลองใหม่เนี้ย แม็ก Face and Body ตัวนี้เป็นแบบว่า Face and Body คือใช้ดีมากเลยอะคือไม่แปลกใจเลยที่ Pixie Woo เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของ แม็ก เลยนะของที่เขาโหวตมาอะไรเงี้ยคลิปล่าสุดเข้าไปดูดู Pixie Woo อะเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆเนื้อบางแล้วก็ถ้าใครชอบ Tinted Moisturizer ออกปากของ Laura Mercier ที่มันเป็นแบบเป็นฟิล์มบางๆทำให้ผิวแบบว่าไม่ไม่ปกปิดจะทำให้ผิวว่าเรียบเนียนขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือโหวตประทับใจใช้มาสามวันแล้วเนี่ยประทับใจประทับจิตเดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากแต่ก่อนอื่นมาพูดถึงนี้กันเลย wheatgrass ค่ะ wheatgrass คือ ต้นอ่อนข้าวสาลีเนาะข้าวสาลีนะที่แบบว่าเป็นข้าวสาลีเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือเม็ดมันเดี๋ยวจะมาพูดถึงว่าของทั้งหมดเนี่ยนะเม็ดเม็ดข้าวแล้วก็ตัวเครื่องคั้นเนี่ยโนตได้จากเว็บ I like wheatgrass นะคะเจ้าของเขาไม่ได้ให้โนตมาพูดนะแต่ว่าโนตเต็มใจที่จะพูดเองเพราะว่า เจ้าของเขาใจดีมากเขาเป็นผู้ชายที่ใจดีเขารู้สึกว่าจะชื่อสุริยานะในไลน์เขาชื่อสุริยาเออ แล้วก็เขาตอบคำถามหมดเลยแล้วเขาบอกว่าเราสัมผัสได้ถึงความใจดีของเขาเนอะปะเราก็เลยบอกว่าอยากจะช่วยโปรโมทให้เขาว่า มันเป็นของที่ดีสุขภาพจริงๆแล้วก็มันเป็นของที่เลิศเราก็ต้องกินเพราะประโยชน์จากน้ำข้าวสาลีนี่นะถ้าใครเคย search อินเทอร์เน็ตนะมันมีมากมายเลยแบบมันมีแร่ธาตุที่ร่างกายเราจำเป็นแบบว่าเกือบครบอะคือแบบป้องกันโรคนั่นนี่นั่นอันนี้ไม่ขอพูดนะไปหาดูในอินเทอร์เน็ตเองนะจ๊ะเรื่องการป้องกันเนี่ยไม่ใช่พูดถึงการปลูกมันการทำให้มันงอกเงยทำให้เรากินมันได้ โอเคนะคะเริ่มเลยเพื่อความไม่ยาว เม็ดเราได้เม็ดมาใช่ไหม เม็ดนี้เขาก็มีขายเหมือนกันนะเม็ดเครื่องเขามีขายหมดส่ง delivery ไม่ใช่ส่ง delivery ส่ง อี เอ็ม เอส ถึงบ้านเลยแต่เม็ดนี้เขาจะไม่ยอมส่ง อี เอ็ม เอส ให้เราเพราะว่ามันหนักมันหนักโลนึงแล้วค่าส่งมันแพงเขาจะส่งแบบธรรมดาไม่ให้เราแต่ว่าเราบอกว่าเราอยากได้พร้อมเครื่องเลยเพราะเราต้องการจะปลูกต้องการจะรีบกินพูดเร็วสุดฤทธิ์เป็นไงล่ะกลัวเมื่อกี้อัดไปรอบนึงแล้วสิบนาทีจ้ะต้องพูดเร็วกว่าเดิมสิบเท่า ขั้นตอนแรกนะคะได้เม็ดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแช่น้ำมันเริ่มการปลูกเลยเนาะได้เม็ดมาถึงปุ๊บเนี่ยแช่น้ำแช่ไว้ทิ้งไปประมาณหกถึง แปดชั่วโมงแต่ขอเราขอแนะนำเลยนะทิ้งไว้แปดชั่วโมง อันนี้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะคะอย่าให้อย่าลืมแล้วก็อย่าให้มันทิ้งมันสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงแล้วมันจะเน่าโอเคแปดชั่วโมงเสร็จปุ๊บได้แปดชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาเทน้ำล้างน้ำล้าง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 จนน้ำไม่เป็นฟองล้างแบบสี่ห้าน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาใส่ เอามาวางไว้ก่อนอันนี้เอาเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอาผ้าขาวบางผ้าขนหนูผ้าขาวบางอะไรก็ได้ที่มันมีความแบบว่าเหมือนเก็บกักความชื้นได้ดีอ่ะเอามาชุบน้ำแล้วก็เอาเม็ดที่เราเนี่ยเอาวางไว้เนี่ยใส่ลงไปเนาะใส่ลงไปเสร็จปุ๊บก็ห่อห่อห่อไว้ ทิ้งไว้ประมาณ วันครึ่ง อันนี้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งนะ ระหว่างนั้นอย่าให้ผ้าแห้งนะคะ หาวิธีทำไงก็ได้ไม่ให้ผ้าแห้ง จะพรมน้ำที่ตัวเมล็ด หรือว่าจะแกะผ้าไปทำใหม่ไงก็ได้ ในในวันครึ่งเนี่ยห้ามผ้าแห้ง ผ้าแห้งรากที่จะไม่งอกนะจ๊ะ เพราะชีต้องการความชื้นอย่างมากมายก่ายกอง เสร็จปุ๊บ พอมันพอประมาณสักวันครึ่งเนี่ยชีจะเริ่มมีรากงอกออกมาแล้ว รากจะมีขาวๆมาจากเม็ด แต่ใครเคยปลูกถั่วงอกถั่วเอ้ยไม่เหมือนถั่วงอกนะ เพราะอันนี้เม็ดแล้วก็เป็นต้นขึ้นมาถั่วงอกมันจะ เม็ดของมันคือต้นมันใช่ไหมเม็ดของมันคือใบใบแรกของมันใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นเม็ดแล้วก็เป็นต้นงอกออกมา ไม่เหมือนกันไม่เหมือนถั่วงอก แต่มันก็จะมีรากงอกเหมือนกัน เสร็จปุ๊บ พอเราวางทิ้งไว้พอเราผึ่งโอ้ยพอเราห่อผ้าไว้สักวันครึ่ง พอมีรากงอกเสร็จปุ๊บนะ ก็ทำการปลูก การปลูกมีสองวิธี แบบใช้ดินกับแบบไม่ใช้ดิน แบบใช้ดินก็คือเราใช้ดินในการปลูกชี อันนี้คือแบบใช้ดิน เห็นปะใช้ดินก็ธรรมดาเหมือนเราปลูกอะไรธรรมดาเนี่ยแหละ ส่วนแบบใช้น้ำแบบไม่ใช้ดินคือแบบว่าเหมือนเราปลูกผักสลัดแบบว่าปลอดสารพิษเคยเห็นปะ นี่ เป็นอย่างนี้ข้างล่างเป็นกระบะน้ำข้างบนเป็นตะแกรง ที่ข้างล่างเป็นรูๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเม็ดวางบนนี้ได้เลยมันก็จะงอกขึ้นมานะจ๊ะเม็ดชีต้องการความแต่ความชื้น จะเป็นดินจะเป็นน้ำจะเป็นอะไรก็ได้ที่ให้มันมีความชื้นให้รากชีลงไปเกาะได้ก็พอแล้ว โอเคนะ อันนี้คือการเตรียมเตรียมเนาะสมมติเราเราจะปลูกบนดินนะสมมติปลูกบนดินแล้วกันแล้วก็เตรียมดินใช่ไหมแล้วก็พรมดินให้ชุ่มฉ่ำแล้วก็เอาเม็ดโรยไปอย่าโรยหนามากนะเพราะว่าโรยหนามากมันจะเป็นเชื้อราตอนหลังๆเราเคยเป็นแล้ว โรยโรยเสร็จปุ๊บก็หาผ้าผ้าผืนเดิมก็ได้เนาะปะเอาไปชุบน้ำแล้วก็บิดบิดหมาดๆแล้วก็มาคลุมอันนี้สำคัญอีกเหมือนกันนะคะห้ามให้ผ้าแห้งเด็ดขาด เนี่ยขั้นตอนตลอดการให้เม็ดมันให้ให้รากมันงอกมาจากเม็ดกับขั้นตอนที่ให้เม็ดมันใบอ่อนใบแรกมันงอกออกมาคือต้องให้ชื้นตลอดเวลาจำไว้นะห้ามแห้งเลยถ้าแห้งชีจะ รากจะฝ่อไปเลยค่ะนอกปะหรือถ้าเปียกชื้นเกินก็จะเน่าถ้าเปียกแบบแฉะเหมือนเล่นโคลนนะไม่ได้นะต้องแค่ชื้นนะคะไม่เปียกนะโอเคจากนั้นก็ผ้าปิดไว้เนี่ยประมาณวันครึ่งเหมือนกันปิดคลุมไว้เนี่ยแล้วก็พรมผ้าให้เอ้ยพรมผ้าให้เปียกพรมตลอดตลอดให้มันเปียกให้มันชื้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันชื้นแล้วกันไม่ไม่เปียกให้มันชื้นให้ภายในให้ภายในที่เมล็ดมันอยู่มันชื้นโอเคป่ะให้ภายในที่เมล็ดมันอยู่มันชื้นเสร็จปุ๊บพอประมาณวันครึ่งก็เปิดแล้วก็เปิดเช็คตลอดนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในขั้นตอนนี้คือน้ำผสมเบกกิ้งโซดา น้ำฟอกกี้อ่ะฟอกกี้ ที่เรารีดผ้าเนาะป่ะเอาน้ำเปล่าใส่ประมาณหนึ่งหนึ่งฟอกกี้ก็เบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนใส่ไปเลยเบกกิ้งโซดานอกไหมเบกกิ้งโซดาไปหาซื้อได้ตาม กี่นาทีละเบกกิ้งโซดาไปหาซื้อได้ตามพวกขายขนมเบเกอรี่อ่ะไปเขียนเบกกิ้งโซดาไปซื้อมาเลยทำไมต้องพรมน้ำเบกกิ้งโซดาตลอดเพราะว่าเบกกิ้งโซดาเป็นการทำให้ไม่เกิดเชื้อราค่ะเป็นการป้องกันไม่ไม่ชีเป็นเชื้อราแล้วก็พรมไปเนี่ยผ้าก็ต้องชื้นเบกกิ้งโซดาก็ฉีดเช้ากลางวันเย็นเนาะฉีด เนี่ยแล้วก็แล้วก็ปิดไว้แล้วก็ผ้าก็ต้องชื้นเนี่ยจำไว้เลยนะนี่สำคัญมากพอได้ประมาณวันครึ่ง พักเม็ดพักเม็ดวันครึ่ง เอาลงดินอีกประมาณวันครึ่งละหัวเอ้ยไม่ใช่ต้นอ่อนก็จะเริ่มงอกมาเป็นแบบว่า ยอดยอดเขียวๆอ่อนๆอย่างเงี้ยเออนั่นก็แปลว่าโอเคเม็ดเราแบบว่าพร้อมที่จะได้รับแสงแดดรำไรแล้ว อันนี้สำคัญนะคะห้ามไปตากแดดเลยนะเอาว่าที่แบบว่าตามชายคาบ้านให้มันมีแสงกรุบกริบอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบว่าสังเคราะห์ส่งสังเคราะห์แสงเบาๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ไปวางไว้แล้วก็รดน้ำเช้ากลางวันเย็นตามปกติเนาะถ้าเป็นแบบว่าใครใช้แบบว่าปลูกแบบไม่ใช่ดินก็ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำน้ำที่รองมันอะมันเปลี่ยนประมาณวันละครั้งเนาะแล้วก็อีกนะพอปลูกได้ประมาณนับวันที่ลงดินประมาณเจ็ดวัน วันที่มันเริ่มแตกออกมาประมาณเจ็ดวัน ก็หรือถ้าสังเกตว่าใบมันจะเป็นยังเป็นมนๆอยู่เนอะป่ะเนี่ยเห็นใบมันจะเป็นถ้าใบมันแหลมปิ๊บแบบเหมือนหญ้าคาแล้วแปลว่าอันนี้มันแก่เกินนะมันจะไม่มันจะไม่ดีเพราะว่าระยะที่มันมีประโยชน์ที่สุดเลยคือประมาณเจ็ดวันความอ่อนของมันประมาณเจ็ดวันนอกป่ะพอแปดเก้าสิบมันก็จะเริ่มแบบว่าลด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 ไปตามระดับอะไรเงี้ยเพราะว่า มันจะเริ่มแก่เราจะกินแบบว่าใบแบบว่าอ้อๆแบบว่าแบบว่าสาวๆอะไรเงี้ยเนาะโอเคค่ะจากนั้นมาที่การคั้นน้ำอ้าวเจ็ดนาทีแล้ว อันนี้แบบว่าพูดเร็วมากแล้วนะเนี่ยการคั้นน้ำพอเราตัดเสร็จปุ๊บนะเราก็ล้างล้างล้างให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้งนะเพื่อเสร็จปุ๊บก็มาคั้นเลยส่วนที่เหลือแล้วก็เก็บไว้ตัดทีเดียวเลยค่ะตัดรวดเดียวแล้วก็ใส่ถุงซิปที่อันที่เหลือที่เราจากการคั้นน้ำอ่ะแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้นะใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ได้ประมาณ สี่ห้า วัน โอเค อันนี้เป็นที่คั้นน้ำค่ะ ที่คั้นน้ำโดยเฉพาะ เราจะคั้นผลไม้ผลไม้ด้วยก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยมีขายที่เขาเหมือนกัน I Like Wheat Glass ทำไมต้องใช้แบบนี้หนึ่งคือการใช้ที่คั้นแบบนี้มันจะไม่เกิดฟองนอกป่ะถ้าเราใช้เครื่องโมลิเนตปั่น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 น่ะฟองตรึมแล้วกินไม่ได้ค่ะขนาดฟองตรึมแล้วมันจะแบบมันนั่นจิ้มจุดแหละนึกออกป่ะอันนี้จะแบบว่าไม่มีฟองค่ะออกมาได้เป็นอย่างนี้เลยจริงๆ ออกมาเป็นน้ำเลยแบบว่าโอ๊ย แล้วก็กระดกเลยวันหนึ่งวันหนึ่งก็หนึ่งช็อตอะไรเงี้ยเหมือนตะกีล่านะแล้วก็กระดกแต่วันนี้เป็นช็อตที่มีประโยชน์รสชาติก็ พอกินเข้าไปแล้วหวานค่ะแต่จะมีความเหม็นเขียวตลบตลบตรงจมูกเราอยู่กรุบกริบเนาะโอเคค่ะแล้วก็ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเงี้ยลองเข้าไปถามในในไลน์ใน I Like Wheat Glass เขาเขาทิ้งไลน์ไว้แล้วก็สอบถามข้อมูลเขาได้เลยนะเพราะว่าเขาตั้งใจตอบจริงๆเขาบอกว่าอยากให้เราสุขภาพดีกันอะไรเงี้ยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย